ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทางสวทนราธิวาส
แม่ลาน
ค่ะ
นะครับ
ดูแลสามอำเภอนะคะเป็นสองอำเภอใหญ่ก็คือหนองจิกกับโคกโพ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอำเภอรอยต่ออีก
ใช่ครับ
กลับมาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันค่ะ พันตำรวจเอกเจฟฟรีย์สไลมานกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งมีคณะรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส และข้าราชการตำรวจร่วมในพิธี โดยในพิธีพันตำรวจเอกเจฟฟรีย์ได้นำถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ กล่าวถวายพระพร กล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณ จากนั้นร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา และร่วมลงนามถวายพระพรตามลำดับพันตำรวจเอกเจฟฟรีย์ได้นำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่ แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนาตามแนวทางพระบรมราโชวาทต่อ